เดี๋ยวผมสิวางซื้อนี้อีกนะครับ ไปนี่ แล้วก็สิวางพุ่นอีก
น้อง ไปเบิ่งครับ สุดยอดครับผม เดี๋ยวครับ แท้ขาวพุ่น นี่ครับ สุดยอดครับ นี่ครับ โอ้ หมาน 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 พี่น้อง หมาน เดี๋ยวครับ เดี๋ยวที่บอกเลยครับ ประเทศนี้ บ้าเว้ย ขันอยู่พักใหญ่ครับ เขาไก่เข้าตั้งแต่ 1 นาทีแรกนะครับ ตั้งแต่วาง เข้ามาเพิ่นก็ชวนตี ตีกันเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ ผลงานครับ เจ้าหงอนทะลุ หรือหงอนสอดครับ โอ้ ส่งเป็น นี่ครับ เฉลย เบิ่งครับ เฉลยครับ เรียบร้อย เป็นผลครับ ออกสนามเทื่อแรกเลยครับนี่ ออกสนามเทื่อแรกเลย หมานเลย สุดยอด สุดยอด อันนี้จากไก่ป่าที่ต่อได้ เลยนำมาต่อครับ ลองเบิ่งได้เสยครับ ถือว่าผ่านครับผม แล้วเราก็เก็บไก่ครับพี่น้อง นี่ตัวนี้ ผมจะเก็บไก่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นยังพัน เพิ่นเชื่องยากอยู่ครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับหนึ่งครับ เพิ่นค่อยบายเอาครับ มาดูปะ กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านครับ กลับบ้าน สัญชาตญาณปลาเพิ่นยังเหลืออยู่ครับ นี่ก็เก็บครับ ยุงหลายลูก